ลือสนั่นโซเชียลหนุ่มคนนี้แหละยื่นมือเข้าช่วยเหลือพิงกี้สาวิกา จากที่ทราบกันว่านักแสดงสาว พิงกี้สาวิกาชัยเดชหลังถูกตกเป็นจำเลยคดีแชร์ฟอเร็กซ์ ทรีดี เพิ่งถูกปล่อยตัวเมื่อวันพุธที่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกห้า ที่ผ่านมา ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับยินดี รอการกลับมาของเธอและรอชมผลงานละครกันมากมาย ล่าสุดโลกออนไลน์ต่างพากันฮือฮาที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งโพสต์ติ๊กต็อกบอกข่าวลือว่า ร่ำลือกันว่าอดีตไฮโซเพชรอิทธิยื่นมือเข้าช่วยเหลือดีดภรรยาพิงกี้ นับว่ามีน้ำใจอย่างยิ่ง นี่สิเรียกว่ารักแท้ ซึ่งชาวเน็ตหลายคนเชื่อกับข่าวลือนี้จำนวนมาก อย่างไรก็ตามรอฟังข้อเท็จจริงจากวงในกันอีกครั้งนะจ๊ะ